สวัสดีวันเสาร์เนาะ วันนี้พามาที่แยก เมเดนบาซ่าที่เดิม ที่เดิมที่ไหนล่ะ ที่เดิมที่เดิมเคยพามาแล้ว ที่ไหน นึกไม่ออกใช่ไหม ไอ้นั่นไง ไอ้นั่นคืออะไร เนี่ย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 จำได้ยัง มันคือ Fortress ที่เรามาวันก่อนนี่ไง คลิปที่แล้วนี่เอง เยอะ แล้วนี่คืออะไร cable car เนาะ จากภาพตรงนี้เราจะมองเห็นว่า เราก็จะคิดว่า cable car วิ่งมาจากข้างล่างขึ้นไปข้างบน เพื่อไปสองจุด ใช่ใช่เพื่อไปสองจุด ด้านซ้ายมือ ก็คือนาฬิกา Fortress ด้านขวามือคือ Mother of Georgia จากมุมนี้มองไม่เห็น Mother of Georgia นะ แต่เดี๋ยว นั่นไง There she is. There you go. There she is. วันนี้มาทำอะไรอ่ะ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาเดินดูแสงสียามค่ำคืน แต่ตอนนี้ว่ายามค่ำคืน เพราะตอนนี้มันคือกำลังจะ3 ทุ่มเธอ จริงๆ เนี่ย 2 ทุ่ม 40 กับบรรยากาศ นี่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  2 ทุ่ม 40แล้วก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะ อะไรนี้ก็จะมีร้านอาหาร มีบาร์ มี ดนตรีสด ซึ่ง ก็น่ามานั่งไหม If I were younger, I would, but not now. Now I'm like, I'm a little too old for that. เดี๋ยวเราข้ามสะพานนี้ที่ก่อนหน้านี้ที่มาเนี่ย ตรงนี้เขายังไม่ได้ซ่อมนะ ตรงนี้เขาเปลี่ยนฝั่งซ่อม เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นเพื่อไป ดู จุดขึ้น cable car เพื่อเราจะเห็นแสงสียามค่ำคืนของทีบิลิซีด้วย ในระหว่างทางก็จะเห็นนักท่องเที่ยว ยืนบนริมน้ำซึ่งตอนนี้เราไม่รู้ ว่า ยังไง เขาดูอะไรกัน แต่เขาก็ดูกันเยอะแยะนะ เรายังไม่ได้ทักทายกับคุณเป็นอย่างเป็นทางการเลยไม่รู้คุณเป็นใคร เดี๋ยวเราจะหาข้อมูล ซึ่งคำว่าเดี๋ยวของเรา ค่อนข้างเยอะอ่ะ <laughs> ก็คือ soon I forget.
ดูหลักฐานทางอารยธรรมทาง สถาปัตยกรรมเนี่ยก็น่าจะ คนที่เข้าใจเรื่องสถาปัตยกรรมของภาคพื้น ท้องที่ที่นี้อาจจะน่าจะรู้ว่า เขามีอะไรกันมาก่อนทำไมเขาก่อสร้างเป็นแบบนี้ มีลักษณะเป็นแบบเนี้ยคือ บ้านหลายๆหลังที่ต้องอยู่บน เนินเขา ก็เลยต้องมีชั้นใต้ดิน อันนี้ก็ที่เป็นการเป็น assumption ของเราเองนะมั่วๆซั่วๆไป เนาะตรงนั้นไงจ๊ะที่รัก ที่ เขาขึ้น cable car กันอยากไปไหม ก็ เฉยๆนะ แต่เดี๋ยวก่อน วันก่อนคือเดินขึ้นไปฟากนู้นเพื่อไปเซ็นทรัลแกรนด์พาน้องไปถ่ายรูป วันนี้ จะต้องยังไงคะ จะข้ามไปฝั่งนู้นค่ะ สักครู่นะที่รัก นี่ทำตัวอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยถือกล้องเดินข้ามถนน ก็อันตรายอยู่ไง ว่าหน้าตาก็อันตรายอยู่ Botanical Garden ไปแล้วแต่ไปไม่ถึง Holy Trinity Cathedral ไปมาแล้วถึงแล้ว That's it เดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันจ้ะ จะแล่น ดูท้องฟ้าเมื่อตอน 20:45 น.ตามเวลาจอร์เจีย ซึ่งตามหลังประเทศไทยอยู่3 ชั่วโมง เนาะ Sorry เราก็เข้ามาอยู่ในส่วนของการขึ้น cable car เนาะแล้วก็นี่ก็เพิ่งสังเกตว่าเขาก็ปล่อยบอลลูนขึ้นซึ่งข้างบนน่าจะเป็นบริการขึ้นบอลลูนเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ก็ได้อยู่ แต่ว่า ก็ได้อยู่ คือเอาจริงๆนะ เทปนี้เราอาจจะต้องเมาเรื่องแบบผู้บ้างอะไรบ้าง รวมถึงตรงนี้พอข้างบนข้างล่างก็เป็น market ด้วยข้างล่างข้างบนก็เป็น จุดท่องเที่ยวจุด ซื้อของขายของ market อะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็ เอาจริงๆคือมาไกลขนาดนี้แล้วมาซื้อสร้อยข้อมือเราก็คิดอยู่นะนิดนึง แต่เราก็แอบ คิดว่า เราอยากรู้ว่าเท่าไหร่ อยากขึ้นไหมก็ ไม่ไง แล้วเราจะอยากขึ้นทำไมเราจะอยากรู้ทำไม ก็ไม่ได้อยากรู้หรอก ท้องฟ้าแบบนี้ก็รู้สึกแบบ อืม Mother of Georgia นางสวยเหมือนกันนะ เออดี เออดีเหมือนกันว่ะ ก็คือดีก็แค่นั้น ก็แค่นั้นแหละ จริงๆ ทีนี้ เราจะไปไหน เรากะว่าเอ๊ะคราวที่แล้วนี่น้องเขาพา ข้ามสะพานสะพานไม่อยู่ตรงนี้หรอ เอาละ งงไปอีก งงเก่งหลงเก่ง นั่นไงน่าจะเป็นมุมนั้น อย่างที่คุณเห็นเนาะบรรยากาศมันร่มรื่นผู้ใหญ่ก็พาเด็กๆมาวันนี้มันจะเป็นเพราะวันเสาร์ผู้ใหญ่ก็พาเด็กๆมาเดินเล่นนะแล้วก็มี คือจะว่าไปแบบมี คนขายทัวร์ซื้อทัวร์ขายดอกไม้ขายอย่างอื่นเนี่ยเยอะแยะพวกน้ำผลไม้เนี่ยคือคนที่เขาซื้อเก่งมาก เนาะ ซึ่ง เราเป็นคนแพ้เซลล์ เราก็จะไม่อยากคุยด้วย เราก็ไม่อยากคุยด้วยไง นี่ This is the Bridge of Peace ซึ่ง ท่านที่สนใจเรื่องประวัติศาสตร์สนใจเรื่องที่มาว่า ทำไมถึงชื่อนี้สร้างมาเมื่อไหร่ รบกวน แปะลิงก์วิกิพีเดียให้ด้วย <laughs> วันนั้นที่ได้มาแล้วก็ถ่ายรูปภาพถ่ายเป็นภาพนิ่งไปแต่ยังไม่มีคลิปเนาะวันนี้ก็เลยมาดูมาเปิดให้ดูคลิปอาจจะเฉพาะวันนี้เป็นวันเสาร์ก็อาจจะมีคนพลุกพล่านเดินเยอะแยะมา พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็จะมี เยอะแยะมากมายจากมุมนี้นั้น คุณก็จะมองเห็น Mother of Georgia คือสวยอะแล้วก็มุมนั้นน่ะ ก็เมื่อยามค่ำคืนนะมันเมื่อดึกขึ้นน่ะท้องฟ้าเปลี่ยนสีพระจันทร์เริ่มออกมาแล้วไหนพระจันทร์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  Where are you honey? นั่นไง แล้วบริเวณนั้นน่ะ Fortress เนี่ยก็เริ่มมีแบบแสงฟงแสงไฟมันก็เลยเริ่มสวยขึ้น เนาะ ฉันไม่ได้ถ่ายพวกคุณหรอก Why would I film you guys? I don't want any of you in my clips. Not at all. ใดๆก็คือรีบไปดีกว่า เมานานไม่ได้ ก็จะให้เห็นบรรยากาศ ซึ่งคือถ้าจำได้เนาะ คราวโน้นที่เดิน ข้ามสะพานมาเราเห็นน้ำในแม่น้ำเนี่ยไม่สูงเท่านี้ เท่านี้คือเท่าไหน คือเราคิดว่ามันน้อยกว่านี้ สักครึ่งฟุตหรือฟุตหนึ่ง แต่น่ามันน่าจะถึงเมตรหนึ่งได้ เนาะ อันเนื่องจากดูตัวสถาปัตยกรรมแล้ว แล้วก็ ไฟเฟยอ่ะ เราคิดว่าด้านนอก ดูจากด้านนอกดูจากไกลๆเนี่ยน่าจะสวย ก็น่าจะสวยดี ดูจากด้านนี้ก็เลย หรือว่าฉันไม่มี art appreciation ก็ไม่รู้เนาะ ให้ดู ด้านหลัง คิดว่ายังไง คิดว่าเฉยๆอ่ะ ก็ เดินไป คือจริงๆสมมติว่าเขาน่าจะมี river cruise หรือ dinner cruise หรือ something เนาะ หรือเขามีแต่ว่าเราก็ไม่รู้ แต่อย่างที่คุณเห็นเขาก็จะเห็นมี เด็กๆเด็กสาวและเด็กชาย วัยเด็กวัยทีนวัย เด็กอ่ะ มายืนขายถั่วไปนั่นไปนี่ไหมซึ่ง ก็ไม่เคยฟังเพราะว่าไม่ได้อยากซื้อ มักจะบอกเขาเสมอว่าอย่าวุ่นวายอย่าเอาเลยไปเถอะไม่มีตังค์ อย่างเช่นคนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนที่ถือ ซองพลาสติกถือกระดาษถืออะไรอย่างเงี้ยเป็นรูปเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะ At the other end shops vendors tourists ไม่รู้ว่า tourists หรือเปล่า maybe locals no idea. ถ้าอยากรู้ว่าคุณจะมีอะไร ได้พบเห็นอะไรได้บ้างขายอะไรได้บ้าง ร้านเหล่านี้เราเคยมีคำถามว่าเอ๊ะ คือดื่มโค้กแล้วก็เต้นได้เลิศ เรามีความคิดว่าเอ๊ะร้านรวงพวกนี้ร้านขายอาหารริมทางเนี่ยเขาจ่ายตังค์ใครไหมเหมือนที่แถวบ้านเราที่กรุงเทพที่ เมืองใหญ่ๆอ่ะมุมต่างๆมุมที่มีนักท่องเที่ยวเดินมาเนี่ยมักจะต้องมีการจ่ายส่วย จ่ายค่าที่จ่ายค่าเช่าที่และเป็นที่ของประจำของเราหรือเปล่า นี่เราก็ไม่รู้ เนาะ ซึ่งนั้นเป็น political issue ของเขาที่ไม่ใช่ของเราก็ไม่ต้องมาสารแน่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนี่เนื่องจากเวลามันกลางค่ำกลางคืนแล้วมัน3 ทุ่มแล้วเนี่ย สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันค่ำอ่ะแต่เพราะว่าฟ้ามันยังไม่มืดน่ะ คนก็เลยยังเดินค่อนข้างเยอะ สำหรับวันนี้เราก็จะดูแบบมันก็ดูไม่ พลุกพล่านไม่น่ากลัว เนาะ แต่วันก่อนที่มาเนี่ย ก็น่ากลัวอยู่ เอ๊ะทางนั้นไปไหนนะ เอ๊ะทางนั้นไปไหนนะ ทางนั้นไปไหนนะ คือ I no longer live around here, so I guess it doesn't matter. ต่อจาก ถนนเส้นเมื่อสักครู่นี้เราก็จะมาเจอ กับช่วงนี้ซึ่งเราก็มันก็จะมีไฟ ดู คลาสสิกให้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร คือถ้าเป็นบ้านเราน่ะเราก็แอบคิดว่าตรงนี้เป็นสุสานหรือเปล่าตรงนี้เป็นสถานที่ประกอบศาสนาหรือเปล่า บอกได้เลยว่าไม่รู้ <laughs> พูดเหมือนคนรู้เยอะไม่รู้ค่ะที่รักไม่รู้เลย ไม่รู้จริงๆเนาะ เราก็จะมาเดินผ่านย่าน ชุมชนร้านค้า แหล่งท่องเที่ยว ต้องเรียกว่าอะไรเป็นแหล่งหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยว แล้วก็เห็นหลายๆจุดหลายๆที่ที่คือคนที่เดินสัญจรผ่านไปผ่านมา ร้านอาหารร้านรวง เนาะ ก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งใน ย่านท่องเที่ยวแล้วกันเนาะ ซึ่งสำหรับเราอ่ะ คือเนื่องจากมันเป็นเมืองหลวงมันเป็นเมืองใหญ่มันเป็นเมืองเขาเรียกอะไร มันเป็นเมืองหลวง Anywhere can be anywhere can have business เนาะ You can start a business anywhere จริงๆตราบใดที่มีคนแบบพลุกพล่านมีคนเดินไปเดินมา เนาะ มุมนี้ น่าจะเป็นจุดที่เราเดินออกมาเจอกับ นาฬิกา เก่าๆอู้จริงๆเส้นเนี้ยตรงนี้เราก็อยาก มาดูเหมือนกันนะแต่เราก็ไม่รู้ ว่า อะไรอ๋อ This is how it ticks. อ๋อ 9 o'clock ใช่ไหม อ๋อ เออ He actually rings the bell. I guess that's it. ใช่ไหม
It happens every hour.
อ๋อเหรอเหรอเหรอ That's what I heard. ก็เป็น เขาพูดว่าเป็นหนึ่งในจุดที่คนมาบ่อย ซึ่งสำหรับเรามันแบบว่ามันต่างจากพระธาตุไซโก้ยังไงนะ อาจจะสถาปัตยกรรม อาจจะความที่ เอาซ้ายผสมขวาเอานี่เอานั่นมารวมกัน เลยดูไม่ออกว่าเอ๊ะมันเก่าจริงหรือว่ามันแกล้งเก่ากันแน่วะ วัน ที่แล้วที่ผ่านมาที่มาเส้นนี้ ดู น่ากลัวกว่านี้ อาจจะเป็นเพราะว่านั่นเป็น weekday ก็ได้ แต่พอเป็นวันนี้ weekend ปุ๊บคนเดินออกมาเที่ยวออกมากินข้าวออกมาอะไรกัน เราก็เลยรู้สึกว่า ก็ไม่ยังไงเนาะ ที่นี่เส้นไหน ที่นี่อะไร ที่นี่คือถนนเส้นหลัก ที่ ถ้าไปด้านขวามือเราจะลงไปอุโมงค์ลอดใต้ สะพานที่เราขึ้นไปที่ Holy Trinity Cathedral ไง และมุมนี้คราวก่อนขอเมาส์มุมนี้แหละ ที่เราเดินกลับในช่วงกลางวันเราเจอกับวัยรุ่นหนุ่มสาว เยอะทีเดียว5คนขึ้นไป ที่ พูดภาษามือ Don't fight เนาะโอเคนะ เราก็แค่ตกใจ เพราะจริงๆคือมันก็มีหลากหลายพื้นที่ในบ้านเรา ที่เราจะพบเห็น ผู้พิการทางการได้ยิน ค่อนข้างเยอะ แต่เราเพียงแค่ตกใจว่า อ๋อสงสัยเราอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆโรงเรียนเขาใกล้ๆที่ทำงานเขา ก็เลยเห็นเขารวมตัวกันค่อนข้างเยอะ แต่แปลกใจไหมที่ทำไมที่นี่มีผู้พิการทางการได้ยินเยอะเหรอ อ๋อที่ไหนก็มีจะมีทั่วโลก ดังนั้น ก็ทบิลิซีจอร์เจียก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ ที่เหมือนกันกับทั่วโลก เขามีอะไรเราก็มีอย่างนั้นเหมือนกัน คราวหน้าจะพาไปดู รถใต้ดินดีกว่า รถใต้ดินที่ ถ้าคุณดูหนัง หนังจะเรียกว่าหนังยุโรปก็เกินไปหนังจากฝั่งอังกฤษ หรือคล้ายๆเจมส์บอนด์แต่ต้องเก่าเก่าๆหน่อยนะยุคชอนคอนเนอรี่ยุค เพียร์สบรอสแนนเนี่ย แล้วมีฉากที่ลงไปรถไฟ ใต้ดินน่ะทูอะไรพวกเนี้ย อันนี้ยังดูใหม่ไป ที่นี่ก็ไม่เก่าขนาดรถไฟบ้านเรา แต่เก่า เก่าเลยบอกเลย เดินไปเดินมาวนไปวนมาอ้าว กลับมาถึงจุดนี้อีกแล้วที่เดิมหน้าบ้านเรา อ่ะ ใครยังนึกไม่ออกเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า หน้าบ้านเราคือยังไง คือตรงไหน คือยังไง แล้ว จุดที่เราอยู่เนี่ยมันเรียกว่าเป็นใจกลางเมืองไหม สำหรับเรามันยังไม่ใช่ใจกลางเมืองซะทีเดียว เขาเรียกว่าเป็นโอลด์ทบิลิซี แต่ว่าเขาก็เรียกว่าเป็นเซ็นทรัลนะ แต่มันก็ไม่ได้ไม่มีทุกอย่างไง อ่ะจุดนี้เราข้ามถนนไป ทุกคนเริ่มเห็นอะไรชิ้นแบบคุ้นๆหรือยัง อ่ะ ข้ามถนนมา ตรงนี้ แล้วเราจะข้ามไปตรงนู้น รอหน่อย คือไม่ได้อยากบ่นอะไรนะจริงๆอะที่นี่ ไฟแดงข้ามถนนนะบางจุดนะเหมือนเมืองไทยเลยบางจุดสั้นจิ๊ก บางจุดนานนาน บางจุดคือรอแบบรอไปเถอะคือเราตอนนี้ตรงนี้เข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึง มีอุโมงค์ ผ่าน หัวมุมที่เรารู้สึกว่า ต้องเจอสายตาของผู้ชาย สูงอายุหลากหลายคนแล้วเราก็แบบบางทีคือ ฉันไม่ได้มองพวกเธอฉันแค่มองทางแล้วสายตาหน้าตาเขาดูเอาเรื่องแต่เขาไม่ได้เอาเรื่องหรอกหน้าตาเขาเป็นแบบนั้น เราก็แอบคิดไปว่า เฮ้ยมันจะดักตีหัวกูเปล่าวะดักปล้นกูเปล่ากูยังไม่ค่อยมีตังค์ ซึ่งก็ไม่เคยเกิดขึ้นก็ดีใจ แล้วยังไงจ๊ะ ทาดา นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทอง กลับมาแล้วค่ะ